หัวคอและตูดคือ สาม ส่วนที่คนจำนวนมากนิยมบริโภคจากไก่และเป็ด ด้วยความที่ราคาไม่แพงแถมอร่อยถูกปาก แต่มีข้อสังเกตทางสุขภาพที่ควรพิจารณา อวัยวะบางตำแหน่งของสัตว์ปีกมีแนวโน้มสะสมโลหะหนัก หรือสารตกค้างจากอาหารสัตว์ได้ในระดับสูง หากบริโภคบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่ระบบขจัดสารพิษเริ่มเสื่อมลงตามอายุ อาจเพิ่มความเสี่ยงสะสมในระยะยาว หากคุณกำลังฟังเนื้อหาแบบนี้ แสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับข้อมูลที่มีผลต่อร่างกายของคุณเอง มากกว่าความเคยชินในจานอาหาร ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายตามกลไกที่ชัดเจน พร้อมอ้างอิงข้อมูลทางการแพทย์ล่าสุด เพื่อให้คุณได้ทบทวนและทำความเข้าใจ หัว คอ และก้น เป็นส่วนที่คนจำนวนไม่น้อยนิยมรับประทานจากสัตว์ปีก โดยเฉพาะในเมนูอย่างต้มพะโล้ คอเป็ดตุ๋น หรือตูดไก่ย่าง ด้วยเหตุผลหลักที่คนส่วนใหญ่มักให้ตรงกัน อร่อย ถูก และหาซื้อกินได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป แต่สิ่งที่มักไม่มีใครพูดถึง คือคำถามพื้นฐานว่า อวัยวะเหล่านี้ปลอดภัยแค่ไหนในระยะยาว ในระบบอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ปีกปัจจุบัน มีความซับซ้อนหลายจุดที่ไม่เปิดเผยต่อผู้บริโภคมากนัก ตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบของอาหารสัตว์ การใช้ยาปฏิชีวนะ การสะสมสารโลหะหนักจากดินและน้ำ ไปจนถึงการใช้สารเร่งการเติบโตในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในประเทศที่กฎหมายควบคุมอย่างมีช่องว่าง หากมองเพียงภายนอก ส่วนหัว คอ และตูดของไก่หรือเป็ด อาจไม่ได้ดูต่างจากส่วนอื่น แต่ในทางชีววิทยา โครงสร้างของอวัยวะเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับระบบดูดซับ สาร หรือระบบประสาทมากกว่าที่คิด งานวิจัยจากต่างประเทศ ซึ่งตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่า อวัยวะอย่างสมอง ตับ และไตในสัตว์ปีก มีแนวโน้มสะสมโลหะหนัก เช่น ตะกั่ว แคดเมียม และทองแดง ในระดับที่สูงกว่าส่วนเนื้อทั่วไป อย่างอกหรือสะโพก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่สิ่งแวดล้อมมีการปนเปื้อนสูง หรือใช้วัตถุดิบที่ไม่ได้ผ่านการควบคุมคุณภาพ อีกหลายชิ้นงานวิจัย รวมถึงการทบทวนองค์ความรู้ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยสถาบัน Frontiers in Veterinary Science ก็สนับสนุนในประเด็นเดียวกันว่า ตำแหน่งอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการกรอง การกำจัดสารพิษ หรือระบบประสาท มักมีภาระสารตกค้างมากกว่าส่วนอื่นของร่างกายสัตว์ เมื่อพิจารณาว่า หัวประกอบด้วยสมองและระบบประสาท คอเชื่อมต่อเส้นเลือดและต่อมน้ำเหลืองหลายจุด และก้นมีต่อมน้ำมันและไขมันสะสม จึงไม่ใช่ข้อสรุปที่ไม่มีมูล หากจะตั้งคำถามว่า บริเวณเหล่านี้อาจสะสมสิ่งที่เราไม่ต้องการมากกว่าที่เคยคิด ถ้าคุณเคยคิดว่าสิ่งที่เรากินมาตลอดไม่น่ามีอะไรผิด นั่นคือสัญญาณว่าคุณพร้อมจะมองลึกกว่าความเคยชิน เพราะบางครั้งความเสี่ยงไม่ได้แสดงตัวจนกว่าจะสะสมถึงระดับหนึ่ง และการเลือกกินในวัยนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติอีกต่อไป สิ่งที่ควรระวังคือความถี่ของการบริโภค หากเป็นสิ่งที่กินบ่อยในทุกมื้อ หรือมีแหล่งที่มาไม่ชัดเจน เช่น ไก่หรือเป็ดราคาถูกจากแหล่งไม่ทราบฟาร์ม ระบบร่างกายอาจต้องจัดการกับภาระสารที่ไม่มีใครบอกไว้ในฉลาก ยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ ระบบตับ ไต และภูมิคุ้มกันที่อาจทำงานช้าลง จะกลายเป็นปัจจัยเร่งให้สารพิษบางอย่างอยู่ในร่างกายนานกว่าที่ควร คุณอาจไม่ใช่คนที่เปลี่ยนพฤติกรรมทุกครั้งที่เห็นข่าวเตือน แต่คุณคือคนที่คิดก่อนจะตัดสินใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเลือกเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะความเข้าใจผิดบางอย่างเกี่ยวกับความปลอดภัยในอาหารสัตว์ปีก ยังมีอีกหลายมุมที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ แปลว่า คุณไม่ได้เลือกกินอาหารแค่เพราะอร่อยหรือราคาถูก แต่เลือกจากความเข้าใจที่ลึกกว่า คุณคือคนที่เชื่อว่า ความรู้คือกรอบป้องกันสุขภาพที่ดีที่สุด ฝากกดไลค์และ Subscribe ไว้ เราจะพาคุณไปเจาะความจริงแบบนี้ทุกสัปดาห์ มีใครในครอบครัวที่กินส่วนนี้บ่อยไหม ลองแชร์ไว้ใต้คลิป เราอยากฟังมุมของคุณด้วย ถ้าเนื้อสัตว์สุก สะอาด และผ่านการปรุงร้อนเพียงพอแล้ว ก็ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่ในความเป็นจริง ความร้อนเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถทำลายสารเคมี หรือโลหะหนักที่สะสมอยู่ในอวัยวะได้ สารอย่างตะกั่ว แคดเมียม และทองแดง ไม่หายไปเมื่อผ่านความร้อน เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเชื้อโรค แต่เป็นโลหะอนินทรีย์ที่ยังคงอยู่ในเนื้อเยื่อแม้หลังปรุง งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสาม จากวารสาร Frontiers in Veterinary Science และอีกหลายแหล่ง พบข้อมูลตรงกันว่า อวัยวะภายในของสัตว์ปีก เช่น ตับ ไต ปอด และกระดูก มีแนวโน้มสะสมโลหะหนักจากสิ่งแวดล้อม และอาหารสัตว์สูงกว่าส่วนเนื้อทั่วไป อย่างอกหรือสะโพก โดยเฉพาะในบริเวณที่มีการสัมผัสโลหะจากน้ำหรือดินโดยตรง เช่น ฟาร์มในพื้นที่อุตสาหกรรม หรือพื้นที่ที่ใช้สารเคมีเร่งการเจริญเติบโต ผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์เมื่อได้รับโลหะหนักเหล่านี้เป็นระยะเวลานาน อาจไม่แสดงทันที แต่จะค่อยๆ สร้างภาระต่อระบบประสาท ไต ระบบเลือด และตับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีระบบกรองสารพิษที่ทำงานช้าลง ยิ่งถ้าเลือกบริโภคอวัยวะที่มีแนวโน้มสะสมสูงอย่างสม่ำเสมอ ความเสี่ยงสะสมระยะยาวก็จะสูงขึ้นตาม ถ้าคุณกำลังคิดว่า แต่เราก็กินมาตลอด ไม่เคยมีปัญหา นั่นคือมุมที่หลายคนไม่ทันสังเกต ว่าระบบร่างกายในวัยนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว การเปลี่ยนแปลงไม่ได้แสดงออกทันที แต่จะเริ่มสะสมในจุดที่เราไม่ทันรู้ตัว หนึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจคือ การทดลองกับไก่ที่เลี้ยงในสภาพแวดล้อมปนเปื้อน พบว่าระดับตะกั่วและแคดเมียมในตับและไต สูงกว่าค่าเฉลี่ยตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก โดยเฉพาะในช่วงที่อาหารสัตว์มีการปนเปื้อนแม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งสะท้อนว่าเราอาจกำลังบริโภคโลหะหนักทีละน้อย โดยเราไม่ทันสังเกต คุณอาจไม่ได้เป็นคนที่ระวังทุกอย่างในชีวิต แต่คุณคือคนที่แยกแยะได้ว่า เรื่องไหนควรใส่ใจมากขึ้น เมื่อร่างกายเปลี่ยนไปตามอายุ และนั่นคือจุดต่างของคนที่ใช้ข้อมูลนำการตัดสินใจ กับคนที่ปล่อยให้ความเคยชินเป็นคนกำหนด แม้จะยังไม่มีการศึกษาเฉพาะเจาะจงว่า หัวคอก้น คือจุดที่เสี่ยงที่สุดในสัตว์ปีก แต่เมื่อพิจารณาจากกลไกการสะสมสารในอวัยวะ เช่น ตับ สมอง หรือไขมันสะสมสูง มันก็เพียงพอที่จะตั้งคำถามได้ว่า เราควรลดความถี่หรือไม่ มากกว่าจะรอให้มีหลักฐานแน่ชัดเกินไป ในวันที่สายเกินไป ในช่วงต่อไปเราจะพูดถึงผลที่อาจเกิดขึ้น เมื่อระบบร่างกายไม่สามารถจัดการกับสารสะสมเหล่านี้ได้ทัน พร้อมข้อมูลเกี่ยวกับระบบขจัดสารพิษในร่างกายผู้สูงอายุที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ในช่วงวัยหนุ่มสาว ร่างกายสามารถรับมือกับสารแปลกปลอม หรือโลหะหนักในระดับหนึ่งได้ โดยไม่เกิดอาการทันที ระบบตับ ไต และภูมิคุ้มกันยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การฟื้นฟูความเสียหายก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้น กลไกเหล่านี้จะค่อยๆ เสื่อมลง การศึกษาหลายฉบับระบุชัดว่า ระบบการกรองของไตในผู้สูงอายุมีความสามารถลดลงตามอายุ โดยดัชนีที่ใช้วัด เช่น อี จี เอฟ อาร์ และเบต้าสองไมโครโกลบูลิน จะเปลี่ยนไปในทางที่แสดงถึงภาวะไตเสื่อม แม้ไม่มีอาการชัดเจน ผู้สูงวัยจำนวนมากจึงอยู่ในภาวะเสื่อมแต่ยังไม่ทราบ ซึ่งหากมีสารตกค้างจากโลหะหนักเข้าสู่ร่างกาย ระบบไตที่ทำงานช้าลง จะไม่สามารถขจัดออกได้เต็มที่ ตับเองก็เช่นกัน ความสามารถในการเมตาบอไลซ์สารเคมีบางชนิด เช่น ตะกั่ว แคดเมียม หรือสารอนินทรีย์จากอาหารสัตว์ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รวมถึงความสามารถในการขจัดยาและสารพิษอื่นที่มากับชีวิตประจำวัน เช่น ยาแก้ปวด ยาลดไขมัน หรือสารปรุงแต่งอาหาร ระบบภูมิคุ้มกันเองก็ได้รับผลกระทบจากอายุที่มากขึ้น สภาวะที่เรียกว่า immunosenescence คือภาวะที่ภูมิคุ้มกันเสื่อมถอยลงตามวัย โดยมีการสะสมของเซลล์ที่หมดอายุการทำงาน ส่งผลให้ร่างกายจัดการกับสิ่งแปลกปลอม หรือสารกระตุ้นการอักเสบได้ช้าลง และมีโอกาสเกิดการอักเสบเรื้อรังได้ง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้คือกลไกที่ทำให้สิ่งที่เคยกินแล้วไม่เป็นอะไร กลับกลายเป็นภาระต่อร่างกายในวันที่อายุเพิ่มขึ้น ความเสี่ยงจึงไม่เท่ากันตลอดชีวิต และวิธีคิดแบบกินมาตลอดไม่เคยเป็นอะไร ก็ไม่สามารถใช้ได้กับช่วงชีวิตที่ระบบป้องกันตัวเองเริ่มอ่อนลงแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกกับทุกอย่างที่กิน แต่ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณคือคนที่ไม่ละเลยสิ่งที่เปลี่ยนไปในร่างกายตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ แต่คุณรับรู้มันได้ มีงานวิจัยที่เชื่อมโยงการสัมผัสโลหะหนักกับกระบวนการเร่งความชราอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือมีโรคเรื้อรังอยู่ก่อนแล้ว เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นกลุ่มที่พบมากในผู้สูงอายุของไทย นี่ไม่ใช่คำเตือนว่าอย่ากินอีกต่อไป แต่คือคำชี้ว่าเราควรรู้ว่าเรากำลังกินอะไร และร่างกายของเราในตอนนี้จัดการกับมันได้ดีเท่าเดิมหรือไม่ ในช่วงถัดไปเราจะพูดถึงสิ่งที่สามารถทำได้จริง โดยไม่ต้องงดของโปรดทันที แต่รู้ว่าควรลดอะไร ปรับอย่างไร เพื่อที่ความเคยชินของคุณจะไม่กลายเป็นต้นทุนสุขภาพที่สูงเกินไป ถึงตรงนี้คุณก็เห็นแล้วว่า ร่างกายวัยนี้ไม่ได้จัดการสารต่างๆ ได้เหมือนเดิม แค่คุณเลือกฟังจนเข้าใจกลไกของร่างกาย แปลว่าคุณไม่ใช่คนที่ปล่อยให้สิ่งเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต ช่วงถัดไปคือหัวใจของคลิป วิธีลดความเสี่ยงโดยไม่ต้องตัดทุกอย่างออกจากชีวิตประจำวัน กดติดตามไว้แล้วไปต่อกันเลย เมื่อเราเข้าใจกลไกสะสมของโลหะหนักในอวัยวะสัตว์ปีก และรู้ว่าเมื่อร่างกายวัยนี้เริ่มจัดการช้าลง สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อจากนี้ คือเราจะทำอย่างไรต่อไป เพื่อรู้แนวทางที่พอทำได้ โดยไม่ต้องเลิกกินของที่ชอบ มีงานวิจัยล่าสุดแนะนำแนวทางที่ช่วยลดความเสี่ยงจากการสะสมโลหะหนักได้ เช่น การเลือกกินส่วนที่มีปริมาณสะสมน้อยกว่า เช่น อก หรือสะโพก แทนอวัยวะภายในที่มีแนวโน้มสะสมสูง เช่น ตับ หรือไต นอกจากนี้การเปลี่ยนวิธีปรุงอาหาร อย่างเช่น การต้ม แทนการทอดหรือย่าง อาจช่วยลดปริมาณโลหะที่เหลืออยู่ในอาหารได้บ้าง แม้ผลวิจัยจะไม่ชัดเจนทุกกรณี แต่ค่าที่ลดลงถือว่าเป็นประโยชน์เชิงป้องกันได้บ้างในตัว นอกจากนั้น แนวทางเสริมสุขภาพร่างกาย เพื่อให้ร่างกายพร้อมจัดการสารตกค้างดียิ่งขึ้น ก็เป็นเรื่องสำคัญ งานวิจัยด้านโภชนาการชี้ว่า การเน้นผักผลไม้ ธัญพืช และโปรตีนไขมันต่ำ ช่วยเพิ่มความสามารถในการลดดูดซึมโลหะหนัก และสนับสนุนกระบวนการขับสารพิษของร่างกาย สำหรับผู้สูงวัยที่กำลังฟังอยู่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากที่ทำไม่ได้ ลดความถี่การกินอวัยวะที่มีแนวโน้มสะสมสูง เปลี่ยนไปใช้วิธีปรุงที่ลดการตกค้างของสาร เสริมโปรตีนหลักจากส่วนเนื้อ เช่น อกหรือสะโพก เพิ่มผักผลไม้ ธัญพืช ให้ระบบร่างกายทำงานดีกว่าเดิม ทั้งหมดนี้คือแนวทางที่ไม่ได้ตัดทุกอย่างทิ้ง แต่เน้นไปที่ปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับช่วงชีวิตที่เปลี่ยนไป และคุณคือคนที่เข้าใจความละเอียดอ่อนของสุขภาพวัยนี้ เลือกพฤติกรรมที่ให้เกราะป้องกันมากกว่าความเคยชิน ท้ายที่สุด การตัดสินใจวันนี้อาจไม่พลิกชีวิตทันที แต่การเลือกบนพื้นฐานของข้อมูล จะช่วยลดโอกาสเป็นภาระสุขภาพในอนาคตได้อย่างมีนัยสำคัญ เราจะไม่บอกให้คุณเลิกกินของชอบ แต่ให้คุณรู้ว่านิสัยเล็กๆ บนจานหนึ่ง มันอาจทิ้งภาระสุขภาพไม่ทันรู้ตัวในอีกหลายปีข้างหน้า ฉะนั้นสรุปง่ายๆ เลือกบนความเข้าใจ รู้ว่าร่างกายวัยนี้จัดการได้แค่ไหน แล้วเลือกเหมาะที่สุดกับตัวเอง อาหารที่เรากินทุกวันไม่ได้สร้างผลลัพธ์แค่ในวันนั้น แต่มันสร้างผลสะสมที่ร่างกายต้องจัดการในทุกวันถัดไป การกินแบบเดิมที่เคยไม่เป็นอะไร อาจไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป คลิปนี้ไม่ได้สรุปว่า หัวไก่ คอเป็ด หรือก้นเป็ดเป็นพิษแน่นอน แต่เราชี้ให้เห็นว่าอวัยวะบางส่วนของสัตว์ปีก มีแนวโน้มสะสมโลหะหนักมากกว่าส่วนอื่น และร่างกายที่เริ่มทำงานช้าลง อาจจัดการกับสารเหล่านั้นไม่ทันในระยะยาว คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาหารทันที แต่สิ่งที่คุณทำได้คือ รู้ให้พอแล้วเลือกให้เหมาะ บางครั้งการลดสิ่งที่ไม่จำเป็น ก็คือการเพิ่มคุณภาพชีวิตในอนาคต โดยไม่ต้องใช้ยาเป็นคำตอบ และถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ แปลว่าคุณไม่ใช่แค่คนที่ระวังอาหาร แต่คือคนที่ดูแลตัวเองอย่างมีวุฒิภาวะ สิ่งนี้คือจุดแข็งที่หลายคนไม่มี แม้จะรู้ข้อมูลเท่ากันก็ตาม ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ช่วยกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปสุขภาพเชิงลึกทุกสัปดาห์ กดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับการกินอวัยวะเหล่านี้ เราจะกลับมาเจาะอีกหลายเรื่องที่ใกล้ตัว แต่ไม่มีใครบอกตรงๆแบบนี้ เจอกันคลิปหน้า เพราะสุขภาพดีเริ่มจากความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว